ประเภทของความเสี่ยงบนระบบเครือข่าย ความเสี่ยงด้านระบบเครือข่ายคือความเสี่ยงหรือภัยคุกคามต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับระบบเครือข่ายขององค์กรทางอินเทอร์เน็ต ซึ่งรวมถึงภัยที่มีสาเหตุมาจากปัญหาพื้นฐานของโปรโตคอลด้วย เช่น ความเสี่ยงด้านกายภาพและความเสี่ยงด้านระบบปฏิบัติการ ความเสี่ยงระบบแม่ข่าย ความเสี่ยงจากการบุกรุกเครือข่าย และความเสี่ยงจากภัยคุกคามต่างๆ การบริหารจัดการความเสี่ยงด้านระบบเครือข่ายมีประเด็นหลักดังนี้ 1. ความเสียหายที่เกิดจากระบบเครือข่าย การเฝ้าระวังและตรวจสอบระบบเครือข่ายและการจัดการระบบกำหนดลิขสิทธิ์ให้การเข้าถึงเครือข่ายได้ 2. พัฒนาระบบงานด้านเครือข่ายโดยการพัฒนา บริหารควบคุม กำกับดูแล และบำรุงรักษาระบบคอมพิวเตอร์ และเครือข่ายสารสนเทศพื้นฐาน พัฒนาระบบการให้บริการเครือข่ายร่วมกับหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง 3. เพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ให้มีความเสถียรภาพและประสิทธิภาพ รองรับปริมาณฐานข้อมูลและการเคลื่อนไหวของฐานข้อมูล 4. มีแผนการรักษาความปลอดภัยของระบบเครือข่าย มีวัตถุประสงค์เพื่อควบคุมบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องไม่ให้เข้าถึง หรือแก้ไขการเปลี่ยนแปลงข้อมูล หรือการทำงานของระบบเครือข่ายที่มีผลต่อระบบคอมพิวเตอร์ ในส่วนที่มิได้มีอำนาจหน้าที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันการบุกรุกผ่านระบบเครือข่าย มีวัตถุประสงค์เพื่อป้องกันบุคคลไวรัสมิให้เข้าถึง และสร้างความเสียหาย 4.1 การบริหารจัดการข้อมูลบนเครือข่าย กำหนดชั้นความสำคัญในการเข้าถึงข้อมูลแต่ละประเภท ทั้งการเข้าถึงโดยตรงและการเข้าถึงผ่านระบบงาน รวมถึงการเข้าถึงข้อมูลผ่านระบบเครือข่าย 4.2 การควบคุมการทำงานสิทธิ์ให้แก่ผู้ใช้งาน การกำหนดสิทธิ์การเข้าถึงข้อมูลและระบบคอมพิวเตอร์ เช่น สิทธิ์ในการใช้โปรแกรมระบบคอมพิวเตอร์ ให้แก่ผู้ใช้งานให้เหมาะสมกับหน้าที่และความรับผิดชอบ 4.3 การควบคุมการใช้งาน บัญชีรายชื่อผู้ใช้ และรหัสผ่าน กำหนดให้รหัสผ่านมีความยาวตามมาตรฐานสากล โดยทั่วไปไม่ต่ำกว่า 6 ตัวอักษร ควรใช้อักขระพิเศษประกอบด้วย สามารถสำหรับผู้ใช้งานทั่วไปจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างน้อยทุกๆ 6 เดือน ส่วนผู้ดูแลระบบควรเปลี่ยนรหัสผ่านอย่างน้อยทุก 3 เดือน 5. การบริหารจัดการและการตรวจสอบระบบเครือข่าย Network กำหนดแบ่งแยกระบบเครือข่ายให้เป็นสัดส่วนตามการใช้งานและส่วนเครือข่ายภายในสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจเช่นหน่วยงานขึ้นตรงสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจ ติดตั้งระบบป้องกันการควบคุมการบุกรุก ระหว่างเครือข่ายภายในกับเครือข่ายภายนอก โดยการติดตั้งผลอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ตั้งแต่ระบบป้องกันและบุกรุกในระบบเครือข่าย ซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ให้แก่ระบบ ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ที่ทำหน้าที่เสมือนกำแพงกันไฟไม่ให้ลุกลามขยายตัว หากมีไฟไหม้เกิดขึ้น อาจจะทำให้คอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งเป็นด่านเข้าออกหรือเครือข่ายเป็นเสมือนกำแพงกั้นไฟ และมีซอฟต์แวร์ที่ผู้ดูแลระบบจะติดตั้งและกำหนดรูปแบบการอนุญาตให้เข้าใช้อินเทอร์เน็ต ข้อควรปฏิบัติในการใช้งานระบบแลนให้ปลอดภัยจากแฮกเกอร์ 1. วาง Access Point ในตำแหน่งที่เหมาะสม ไม่ควรวาง Access Point ในตำแหน่งระบบแลนภายในควรวางบริเวณหน้าจะปลอดภัยกว่า แต่ถ้าเป็นจริงต้องวางภายในแลนที่เป็นอินเทอร์เน็ตเน็ตเวิร์กก็ควรจะมีการเพิ่มการเข้าไปช่วยในการควบคุมด้วย 2. การกำหนดรายการ MAC Address สามารถเข้าใช้ AP ได้เฉพาะที่เราอนุญาตเท่านั้น การล็อกด้วยวิธีกำหนดค่า MAC Address นั้น แม้ว่าจะไม่มีวิธีที่กันแฮ็กได้ 100% ก็ตาม เพราะแฮ็กสามารถโชว์ปลอมได้แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีการกำหนดเสียเลย เหมือนกับว่าเรามีการป้องกันหลาย ๆ วิธี ถูกกำหนดเป็นค่า default มาจากโรงงานผลิตค่า SSID จะถูกกำหนดเป็นค่า default มาจากโรงงาน กำหนดเป็นชื่อของโรงงานเป็นต้น เราควรทำการเปลี่ยนแปลง SSID ที่เป็นค่า default ทันที เพื่อมาใช้งานและควรปรับคุณสมบัติของค่า SSID ของตัว AP ด้วย 4. การใช้ WEP ในการเข้ารหัสข้อมูลระหว่าง IEEE Wireless และมาตรฐานของ WEPP เป็นมาตรฐานหลักที่ใช้ในการ AP ทุกตัว แต่โดยปกติแล้วจะไม่ได้เปิดใช้งาน ทำให้แฮกเกอร์สามารถใช้โปรแกรมแฮกไม่ได้ และสามารถอ่านข้อมูลที่เป็นเทคได้เฉพาะ AP มีลักษณะการทำงานแบบ Hub เหมือนที่เราใช้กับ LAN ทุกวัน เราจึงควรมีการเข้ารหัสของเราในระดับ Layer 2 เพื่อให้ยากต่อการจับด้วยโปรแกรมประเภทนี้ 5. อย่าหวังพึ่ง WEP อย่างเดียว โดยเพราะ WEP สามารถที่จะถูกแฮ็กได้ การเพิ่ม WEP เข้ามาใช้ใน Wireless LAN เป็นสิ่งที่ควรทำ แต่ WEP ก็ไม่สามารถกันพวกแฮกเกอร์ได้ 100% เพราะมีโปรแกรมที่สามารถถอดรหัส WEP ได้ 6. ใช้ VPN ร่วมกับการใช้ Wireless LAN การใช้ VPN ระหว่าง Wireless LAN กับ AP ต่อเชื่อมไปยัง Wireless Server เป็นวิธีปลอดภัยมากกว่าการใช้ WEP เพิ่มการใช้ Authentication ถ้าองค์กรมีการใช้ Authentication อยู่แล้ว สามารถนำมาใช้ร่วมกับ AP ที่มีความสามารถในการตรวจสอบ User และ Password ก่อนที่ผู้ใช้เข้าสู่ระบบได้ และทำให้ผู้ใช้ไม่จำเป็นต้องจำรายชื่อ Password หรือ User เดียวกับการที่ใช้ในระบบอินเทอร์เน็ต LAN ได้เลย ทำให้สะดวกในการบริการ Account ภายในระบบ IT 8. การใช้ Single Sign-On SSO ดังกล่าวในข้อ 7 ควรกำหนดเป็น Security Point ให้กับองค์กรสำหรับระบบ Wireless LAN เพื่อที่สามารถที่จะกำหนดคุณสมบัติ AA การใช้งานควรกำหนดทั้งระบบไปพร้อมๆกัน และแจ้งให้ผู้ใช้ได้รับทราบถึงการปฏิบัติของ Security Policy และสามารถตรวจสอบได้ 9. อุปกรณ์ Wireless LAN จากแต่ละผู้ผลิตอาจมีคุณสมบัติแตกต่างจากมาตรฐานและมีปัญหาในการทำงานร่วมกันแม้ว่าผู้ผลิตอุปกรณ์จะมีมาตรฐานเดียวกัน ผู้ผลิตบางรายมักจะเพิ่มคุณสมบัติอย่างเฉพาะผู้ผลิตรายนั้นๆ เช่นคุณสมบัติทางด้านการความปลอดภัยของอุปกรณ์เป็นต้น 10. การระมัดระวัง แม้ว่าจะได้เข้าใช้ระบบ Wireless LAN เลยก็ตาม การแฮ็กจากภายนอกองค์กรในสมัยนี้ทำได้ง่ายและแม้แต่ละองค์กรจะไม่ได้ใช้ระบบ Wireless LAN เลย วิธีการก็คือมีผู้ไม่หวังดีทำการแอบติดตั้ง AP ที่ไม่ได้รับอนุญาตบนระบบอินเทอร์เน็ต LAN และ จากนั้น ผู้ไม่หวังดีก็สามารถ Access อินเทอร์เน็ตแลนผ่านทาง ที่แอบติดตั้งไว้ ซึ่งเขาสามารถเข้าถึงระบบภายในได้ จากภายนอกอาคารหรือจากที่จอดรถหรือหน่วยงาน ก็ได้ ถ้าระยะห่างไม่เกิน 100 เมตร สำหรับบทที่ 3 นะครับ ก็จบกันไว้เพียงเท่านี้นะครับ บทต่อไปเราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์กันนะครับ ขอบคุณครับ